เป้าหมายแห่งความสำเร็จที่วางไว้ คุณอาจจะไปถึงได้ด้วยตัวเอง แต่คุณต้องผ่านบททดสอบอันหนักหน่วง ความเหน็ดเหนื่อย ความเจ็บปวด และความท้อแท้ครั้งแล้วครั้งเล่า กว่าจะไปได้ถึงจุดหมาย จะดีกว่าไหม ถ้ามีเทรนเนอร์มืออาชีพมาช่วยฟิตพอร์ตให้ผลกำไร firm ได้ไม่ยาก มาฟิตความพร้อมเรื่องการลงทุนกับเรา เทรนเนอร์ความฟิต เทรนชีวิตการลงทุน พบกับ 12 กูรูจากบล็อกและเพจชื่อดัง ที่จะมาแชร์ประสบการณ์และทัศนคติในการลงทุน สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ Better Trade 2016 Investment Fit You 29 ตุลาคมนี้ ณ ห้องแกรนด์ฮอลล์ไบเทคบางนา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม www.efinancethai.com
พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบในวันที่ 26 กันยายน ราคาหุ้นแกว่งตัวผันผวน หลังตลาดหลักทรัพย์ปลดเครื่องหมาย SP ให้ซื้อขายได้ในเช้าวันนี้ ราคาหุ้นที่เราตามสืบในเช้าวันนี้เปิดลบแรงทันที 5% ที่ 1.57 บาท ก่อนที่จะมีแรงซื้อกลับกระชากราคาขึ้นมาเคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวกได้ โดยขึ้นไปแตะจุดสูงสุดได้ถึง 1.77 บาท พร้อมกับปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นอย่างหนาแน่น ราว 600% เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ย 5 วันทำการซื้อขายก่อนหน้า เราลองพูดถึงหุ้นบริษัท Jasmine Telecom System จำกัดมหาชน หรือว่า JTS ทำธุรกิจจัดหาออกแบบและวางระบบสื่อสารโทรคมนาคม และเทคโนโลยีสารสนเทศแบบครบวงจร โดยมี JAS เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ 32.8% ตรวจสอบผลการดำเนินงานและฐานะทางการเงินของ JTS พบว่าขาดทุนต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี 57 ที่ขาดทุนหนักถึง 134 ล้านบาท ส่วนครึ่งแรกของปีนี้ยังคงขาดทุนสุทธิอีก 63 ล้านบาท ส่งผลทำให้มียอดขาดทุนสะสมราว 125 ล้านบาท ราคาหุ้นที่ยังคงพุ่งแรงในวันนี้ จึงน่าสงสัยเพราะสวนทางกับผลประกอบการ และการประกาศทำเทนเดอร์ของพิชญ์ โพธารามิก ในราคาเพียงแค่ 1.50 บาท ต่ำกว่าราคาบนกระดาน หากดูที่ราคา Tender Offer ดูเหมือนว่าพิชญ์ไม่ได้ต้องการหุ้น JTS แต่ที่ต้องทำคำเสนอซื้อ เพราะเป็นไปตามเกณฑ์ หลังจากทำเทนเดอร์หุ้น JAS เท่านั้น เพราะราคา 1.50 บาท เทียบเท่ากับ Book Value แทบจะไม่ให้พรีเมียม ส่วนอนาคตของ JTS ยังคงต้องติดตาม เพราะงานส่วนใหญ่ยังคงพึ่งหุ้นแม่อย่าง JAS ในขณะที่ตลาดยังคงสับสนพฤติกรรมของพิชญ์ในการทำเทนเดอร์หุ้น JAS ว่าท้ายที่สุดแล้วจะเอาไปทำอะไรกันแน่ ส่วนสัญญาณทางเทคนิคเมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรก CIMB ประเทศไทยธีรศักดิ์ธนวรากุลสำหรับการเก็งกำไรหุ้น JTS แนะซื้อเก็งกำไรได้ที่แนวรับ 1.70 บาทถึง 1.66 บาท เพื่อลุ้นไปขายที่แนวต้าน 1.90 บาทถึง 1.95 บาท โดยมีจุดขายตัดขาดทุนที่ 1.57 บาท